เช้าแล้วเรามารับวันใหม่ โลกใบเนี้ย มีอะไรมากมาย ที่อยากให้คุณได้รู้ เรื่องราว ติดตามได้ใน คุยขโมงข่าวเช้า
คสช.ตั้ง สิบเจ็ด กรรมการคุมรัฐวิสาหกิจพลเอกประยุทธ์นั่งประธานเอง ชุมพร เจ้าคณะจังหวัดสั่งสอบด่วน แม่ชีเชอรี่ใช้กระเป๋าแบรนด์เนม ขับรถปอร์เช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับพบกันครับคุยโขมงข่าวเช้าวันนี้พาดหัวข่าวสำคัญสำคัญได้เกริ่นนำไปแล้วก่อนที่จะดู วันนี้นะครับเรื่องของฟุตบอลโลกด้วยขออนุญาตทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นวันสำคัญมากคุณพรพัฒน์
อืม
เรื่องของการบ้านการเมืองนะครับพบกัน
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนวันนี้นะครับเป็นวันเลิกดีทางการเมืองในอดีตเมื่อ แปดสิบสอง ปีที่ผ่านมาที่ประเทศไทยประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น แปดสิบสอง ปีที่ผ่านมาแล้วประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญมาทั้งหมด สิบแปด ฉบับด้วยกัน ฉบับที่ สิบเก้า นี้กำลังรอดูอยู่นะครับซึ่งฉบับแรกนั้นประกาศโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์นะครับเอาละ อันนั้นเป็นประการที่หนึ่งเรื่องของการเมืองและก็ที่น่าสนใจต่อไปเรื่องของการศึกษานะครับวันนี้เป็นวันครบรอบ
ค่ะ
แปดสิบ ปีของการก่อตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นตลาดวิชาอันแรกของประเทศไทยคือมหาลัยแรกของประเทศไทยแล้วก็ขยายวงมาต่อไปนี่ก็คือว่ารามคำแหงเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆวันนี้มีเยอะนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในอดีตก็ประกาศให้มธนั้นก็เป็นตลาดวิชาอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับ
อืม อืมค่ะแปดสิบสองปีที่ผ่านมานะคะ
ครับ
อืม
น้องเป้งนะคะไม่ทราบตอนนั้นเราอยู่ไหนเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็ถือว่านะคะมีรัฐธรรมนูญกันมาหลายฉบับแล้วก็มาทบทวนกันดูนะคะว่าที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในบ้านเราที่เป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจเมื่อช่วงบ่ายสามเมื่อวานนี้ก็ทราบกันไปแล้วนะคะสำหรับเหตุแผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงรายค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะเกือบๆที่จะถึงห้าริกเตอร์ปรากฏว่าเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาตีหนึ่งค่ะที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายเหมือนเดิมเลยนะคะคราวนี้แม้ว่าจะเกิดแรงน้อยกว่านะคะอยู่ที่ประมาณ
อ่า อืมครับ อืม ครับ
สามจุดแปด ริกเตอร์ลึกลงจากพื้นดินประมาณแค่สี่กิโลเมตรนั้นก็อยากจะทราบเหมือนกันนะคะว่าท่านที่อยู่ที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่หรือแม้แต่ใกล้เคียงเนี่ยนะคะพะเยาอะไรก็ดีเนี่ยนะคะท่านได้รับรู้ถึงความสั่นไหวอะไรอย่างไรหรือเปล่าที่บ้านท่านนั้นมีผลเสียหายอะไรอย่างไรบ้างนะคะส่งข่าวคราวกันเข้ามาได้
อืม
เอส เอ็ม เอส เข้ามาคุยกับเรานะคะจะได้รับทราบกันทั่วกันค่ะ
ครับ
ครับอ่า
อืม
เรื่องของฟุตบอลโลกอืมครับ
ก็อยากทราบเหมือนกันว่าเป็นไงบ้างครับผม อ่า
อ่านะนะครับ
นะคะ
ครับผม
เรื่องฟุตบอล
เดี๋ยวฟุตบอล
อา
โลกเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
โลกก็รอแป๊บ
ครับผม
ของดีต้องใจเย็นๆ <laughs> ค่ะ
นะครับมีประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับที่หลายคนที่เชียร์อยู่
<laughs> ครับ
<laughs> ก็ทราบดีแล้วนะครับว่าเยอรมันนั้นชนะสหรัฐอเมริกาไปหนึ่งต่อศูนย์แต่วันนี้ข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเราก็คือสหรัฐอเมริกาด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับทางด้านการบ้านการเมืองเพราะว่านะครับเรื่องของการลดอันดับนะครับความน่าเชื่อถือด้านการค้ามนุษย์ก็ลดลงปรากฏว่านะครับวันนี้มีข่าวดีออกมาจากท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยคุณคริสตี้เคนนี่ ได้เปิดโอกาสให้กับทางสำนักข่าวไทยนะครับได้ไปสัมภาษณ์พิเศษ
Rendering to us.
ถึงเรื่อง ปัญหาที่ว่านี้
Uh, talking about the T I P report, the latest one, uh, there is some
ยืนยันนะ ครับบอกว่าเรื่อง ของการจดจัดอันดับ
critiques that it's because of the
ความ น่าเชื่อถือการค้ามนุษย์ของประเทศไทยลดลง
intense competition on the global seafood market
นั้น มัน เป็นการเก็บสถิติการค้ามนุษย์โดยกระทรวงแรงงานของสหรัฐนะครับ
uh, that uh, make significant efforts to overthrow Thailand from the leading seafood
ซึ่งเขาก็จัดทุกปีแ ล้วก็ประกาศออก มาเดือนมิถุนาย น
exporter to the state by uh, both
ซึ่งนะครับ เรื่องราวที่ประกาศออกมานี้มัน เป็นการสำรวจมา
publishing, keep publishing and broadcasting
ตั้งแต่สมัยรัฐบาลชุดเก่าๆไปแล้วนะครับไม่เกี่ยวกับสถานการณ์รัฐประหารของค
uh, one-sided story of the worst
คสชแต่ประการใดเพราะว่าเพิ่งเ
scenario of Thailand slavery labor,
พิ่งผ่านมา
and the U S government haven't made any
เดือนเดียวเท่านั้น เอง ทางนี้มาเลเซียเกาหลีเหนือก็อยู่ในอันดับสามเช่นเดียวกับ
fact findings or cross-checked
ประเทศไทยเหมือนกัน
with the Thai authorities, so that Thailand was downgraded to tier three.
ประเด็นหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือว่าการฝึกคอบราโกที่บอกว่า
Um, what is your
ทางสหรัฐอเมริกาไม่พอใจแล้วก็จะมีการพิจารณาย้ายสถาน
Excellency's opinion? Let me explain a little bit.
ที่ไปจัดที่ประเทศออสเตรเลียปรากฏว่าข้อมูลข่าวสารออกมาว่าท่านทูตท่านนี้
The T I P report, as you know, is, is global about the situation in trafficking persons,
ได้เดินทางพบกับ
which is an enormous global
ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเราครับ พลเอกธนศักดิ์
twenty-seven million people are trafficked every year.
ประติมากร ที่เป็นรองหัวหน้าค
And for those who don't know, your viewers,
สช. บอกว่ากองทัพสหรัฐอเมริกานั้นยัง
being trafficked is being sold into slavery.
ไม่ตัดสินใจที่จะย้ายการฝึกร่วมพิเศษนะครับผสมคอบราโกประจำปีนี้
Our fellow human beings, men, women, children, sold into slavery. It's a global trade.
เพราะว่ากองกำลังมี การฝึกผสมนั้น
Thailand is at the center geographically
มีจากประเทศภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
of a region where there is a big issue with trafficking persons.
ประมาณสักยี่สิบกว่าประเทศครับ ร่วมในฐานะผู้ สังเกตการด้วย
You know, you and I know Thailand and some of the neighboring countries,
โครงการฝึกอบรมนี้มันยืนยันมานะครับนานมา ละตั้งแต่ยี่สิบแปดปี
there's a lot of movement of people
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสามเป็นต้นมามีกำลังฝึกร่วมกันมากถึง
into Thailand seeking jobs, seeking work.
หนึ่งหมื่นสามพัน นาย
Unfortunately,
ถือว่าเป็นการฝึกรบพิเศษ
many of them are trafficked.
นะครับที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้
They don't come in legally.
ส่วนมาตรการอื่นๆที่สหรัฐ ออกมาก็ไม่
And so what the Trafficking in Persons report is,
เป็นการคว่ำบาตรหรือกดดัน
is an effort
การทำงานของคส ช. แต่ประการใด
across every sector,
แต่เรื่องของเงินทองนะครับที่เขาบอกว่าตัดความ
across law enforcement, business,
ช่วยเหลือโครงการ
N G Os.
ต่างๆ
It's a real call to action.
สี่ล้านเจ็ดแสนดอลลาร์สหรัฐอเมริกานั้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นการ
And it's a call to look at how we can end this.
ช่วยเหลือแบบให้เปล่าก็เป็นปกติ เพราะ
This is not an
อืม
ว่าถ้าประเทศใดใน
issue that one country can work alone.
โลก ถูกทหารเข้าไป ควบคุมเขาก็มี
It does not have anything to do
การตัดอยู่แล้ว
with business.
เพราะฉะนั้นเรื่องของการเดินหน้า
In fact, Americans love Thai seafood.
ฝึกคอบราโกนะครับต้อง มีอยู่แน่นอน
It is by far one of our most popular
โดยพันเอกวินไทยสุวารี รองโฆษกคสช.ท่านก็
imports from Thailand.
ยืนยันนะครับบอ
And we want it to be that way.
กว่า เจ้าหน้าที่ของเรา
We want it to be safe.
นั้นจะเดินหน้าตรวจสอบ ภูมิประเทศ ของประเทศไทย
We want to be sure that
วางแผนการประชุมเพื่อหารือเรื่องของการฝึกในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งตามกำหนดเดิมนะครับก็คือว่าวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมถึง ถึง แปด สิงหาคมนี้เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นปกติเช่นเคยครับ
อื ค่ะก็เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็คงจะต้องทำความเข้าใจกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ทางคสช.เองนะคะก็บอกว่าพร้อมที่จะไปชี้แจงให้กับทางภาคเอกชนนะคะโดยเฉพาะผู้นำเข้าสินค้าของไทยเราที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางยุโรปด้วยเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่มีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการจัดลดอันดับความน่าเชื่อถือด้านการใช้แรงงานของเรานะคะลงไปอยู่ลำดับที่ต่ำสุดนั่นเองค่ะทำให้ทางพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคสช.นะคะซึ่งเมื่อวานนี้ได้มีการเรียกประชุมร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์กระทรวงแรงงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และผู้ประกอบการอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องและการประมงนะคะจะได้หาแนวทางในการที่จะบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการปรับลดอันดับแรงงานของสหรัฐให้ไทยลงมาอยู่ในระดับที่
ครับ
tier สามนะคะซึ่งเป็นระดับต่ำสุดอย่างที่เป็นข่าวกันมาโดยตลอดนะคะก็มีการเร่งจัดทีมบูรณาการหน่วยงานโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในการที่จะร่วมกันเดินทางไปชี้แจงกับผู้นำเข้าผู้ซื้อสินค้าของไทยแล้วก็หน่วยงานภาครัฐของต่างประเทศนะคะก็จะไปที่สหรัฐแล้วก็ยุโรปก่อนเลยนะคะแล้วก็ จะมีการเชิญให้ผู้นำเข้าหรือคนที่ยังสงสัยในเรื่องกระบวนการผลิตสินค้าของไทยเราการใช้แรงงานของไทยเรามาดูข้อเท็จจริงกันเลยนะคะให้เห็นในบ้านเราว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เป็นข่าวกันออกไปนะคะซึ่งในตอนนี้นะคะหลังจากที่ถูกจัดลดอันดับความน่าเชื่อถือลงไปแล้วเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าเริ่มที่จะมีผลกระทบต่อการสั่งเข้าสินค้าของไทยเราไปอย่างต่างประเทศนะคะก็เริ่มที่จะมีการชะลอการคำสั่งซื้อกันบ้างแล้วนะคะอย่างไรก็ตามนะคะก็มั่นใจว่าถ้าเกิดมีการเดินหน้าในการชี้แจงแล้วสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะคะซึ่งทางนายกสมาคมกุ้งไทยคุณสมศักดิ์ปณีตัทยาไสยเองก็บอกว่าอยากจะให้รัฐเนี่ยเร่งทำความเข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการประมงค่ะถ้าเป็นไปได้นั้นนะคะก็บอกว่าภายในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมคือสิ้นเดือนหน้านั้นจะต้องมีการชี้แจงนะคะแนวทางการดูแลแรงงานของประเทศไทยเรื่องของนะคะการที่บอกว่าไทยเรานั้นไม่ได้มีการใช้แรงงานที่ผิดกฎหมายเพื่อที่จะให้ทางกระทรวงแรงงานสหรัฐนั้นได้รับทราบข้อเท็จจริงนะคะว่าในส่วนนี้นะคะไม่ได้เป็นไปตามที่มีการประเมินกันของทางการสหรัฐค่ะ
อืมนะครับยังมีข่าวสารต่อเนื่องทางด้านการบ้านการเมืองนะครับเอานั้น
ค่ะ
ครับ
เนี่ยพูดถึงสหรัฐอเมริกาแล้วขอไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลโลกเมื่อค่ำคืนที่
ครับ
อืม
ผ่านมาครับน้องเป้งฮะ
เมื่อคืนสหรัฐอเมริกาก็ลงแข่งด้วย
ค่ะ
นะครับเมื่อคืนก็เตะกันสี่คู่เช่นเคย
อืม
อือฮึ
นะครับแล้วก็เป็นเกมในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งทำให้เราได้บทสรุปแล้วนะครับว่าสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยใครผ่าน
ครับ
ค่ะ
เข้ารอบกันบ้างนะครับตั้งแต่
อืม
อืม
เกมเมื่อคืนรวมถึงช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมานะครับไปดูกันที่คู่ในตอนห้าทุ่มก่อนเลยนะครับก็เป็นเยอรมนีครับพบกับสหรัฐอเมริกาครับไปชมกันครับ
ครับ
อืม
ก็ต้องบอกแอลจีเรียนั้นแม้จะผ่านเข้ารอบแรกผ่านจากรอบแรกได้นะครับเป็นครั้งแรกในบริษัทพวกเขานะครับแต่ก็เจอของแข็งนะครับเพราะว่าจะไปชนกับเยอรมัน
ครับ
อืม
นะครับส่วนในคืนนี้นะครับฟุตบอลโลกจะพักก่อนหนึ่งคืนนะครับแล้วก็
ค่ะ อ่า
อ๋อ
จะกลับมาแข่งขันในรอบสิบคนสุดท้ายในวันเสาร์นี้ครับ
ครับ
ก็นอนกันให้เต็มที่นะ
ใช่ครับ
ครับ
คะแต่ว่าในช่วงของนะคะข่าวกีฬาเดี๋ยวน้องเป้งเนี่ยจะมาให้รายละเอียดแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับกลับบ้านไปเรียบร้อยแน่นะสำหรับเกาหลีใต้แต่นะครับเรื่องของเกาหลีใต้ความสัมพันธ์อันดีกับประเทศไทยยังมีต่อเนื่องแล้วจะดีขึ้นอีกในอนาคตนี่บรรยากาศต่อเนื่องจากทางการเมืองที่ผ่านมานะครับเพราะว่าได้เห็นภาพแล้วสำหรับท่านเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยจอห์นแจหมันนะครับที่นำคณะเข้าพบกับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศรองหัวหน้าคสช.พลอากาศเอกประจินจันตองนะครับหารือกันถึงเรื่องของแนวทางการขยายความร่วมมือทางเศรษฐกิจการค้าโดยท่านทูตเกาหลีนะครับยืนยันบอกว่าสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้ทำให้เกาหลีใต้ทราบมาโดยตลอดและก็รัฐบาลนั้นเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งเห็นว่าภายหลังจากที่คสช.เข้าบริหารกิจการบ้านเมืองของประเทศไทยแล้วนโยบายคืนความสุขให้กับประชาชนทำให้บรรยากาศทางการเมืองคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
อืม
นอกจากนี้ท่านทูตเกาหลีก็บอกว่าจะรับข้อเสนอการส่งเสริมการลงทุนของชาวเกาหลีใต้ที่มาลงทุนในประเทศไทยนี่แหละครับไปชักชวนให้ชาวเกาหลีเดินทางกลับมาลงทุนในประเทศไทยแล้วก็มาท่องเที่ยวในประเทศไทยให้มากเหมือนเดิมหลังจากที่จำนวนนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีนั้นลดไปนิดหนึ่งนะครับเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาเพราะว่าไม่มั่นใจสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยยืนยันบอกว่าเกาหลีใต้นั้นจะเป็นมิตรไมตรีที่ดีกับประเทศไทยตลอดไปครับ
อืมค่ะ เมื่อค่ำวานนี้ช่วงประมาณทักสามทุ่มนะคะทางคสช.ได้มีการออกคำสั่งเพิ่มเติมนะคะเป็นคำสั่งที่
ครับ
เจ็ดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะโดยมีความสำคัญนะคะในการที่จะกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจนะคะที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ทั้งหมดเป็นภาพรวมนะคะในนามของคณะกรรมการนโยบายและกำกับรัฐวิสาหกิจนะคะหรือที่เรียกกันว่าซุปเปอร์บอร์ดนั่นเองนะคะจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยสิบเจ็ดคนมีท่านหัวหน้าคสช.พลเอก
ครับ
มีความเป็นเอกภาพ
ประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นประธานนะคะแล้วก็จะประกอบไปด้วยทางรอง
สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ภาคเอกชน
หัวหน้าคสช.
เข้าร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ
นะคะท่านต่างๆโดยเฉพาะทางด้านของเศรษฐกิจนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของบุคคลจากภาครัฐและเอกชนที่เป็นที่รู้จักอาทิคุณประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าการแบงก์ชาติคุณทวีศักดิ์กออนันตกูลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทร
โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของรัฐและประชาชนเป็นต้น คณะรักษาความสงบแห่งชาติ มีคำสั่ง ต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ให้มีคณะกรรมการนโยบาย และกำกับดูแล รัฐวิสาหกิจ ประกอบด้วย หนึ่ง หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
คุณบรรทุนล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารกสิกรไทยเป็นต้นนะคะซึ่งก็
ประธานกรรมการ รองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะก็เพื่อที่จะ
และหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
กำกับดูแลรัฐวิสาหกิจทั้งระบบนะคะเพื่อที่จะให้ดำเนินงาน
รองประธานกรรมการ สาม
อย่างมีประสิทธิภาพ
รองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจ
มีความเป็นเอกภาพแก้ไขปัญหาต่างๆส่งเสริมและสนับสนุนให้ภาคเอกชนมาร่วมลงทุนในกิจการของรัฐโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ที่จะได้สูงสุดแก่รัฐและก็ประชาชนโดยทั่วไปค่ะและนอกจากนี้นะคะวันนี้
คณะรักษาความสงบแห่งชาติ กรรมการ สี่ ปลัดกระทรวงกลาโหม กรรมการ ห้า ปลัดกระทรวงการคลัง กรรมการ หก
ต้องจับตามองนะคะสำหรับกรณีที่
ปลัดกระทรวงคมนาคม กรรมก
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรองผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเลขาธิการคสช.นะคะซึ่งได้รับมอบหมายจากหัวหน้าคสช.ในการที่จะมาพบปะกับบรรดาผู้บริหารสื่อมวลชนนะคะเพื่อขอบคุณและทำความเข้าใจมีการนัดหมายกันนะคะที่สโมสรทหารบกถนนวิภาวดีรังสิตนะคะซึ่งจะมีการเปิดโอกาสให้ได้ซักถามนะคะถึงข้อสงสัยต่างๆในช่วงของการทำงานของคสช.ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาด้วยนะคะและทางคสช.ยังตั้งศูนย์บริการประชาชนรับเรื่องราวร้องทุกข์และความเดือดร้อนของประชาชนผ่านสี่ช่องทางด้วยกันประกอบไปด้วยสายด่วน หนึ่ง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  กดสองโทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่ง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  ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะตู้ปน หนึ่ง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  ปนทำเนียบรัฐบาลกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามศูนย์สอง ส่งฟรีโดยไม่ต้องติดสแตมป์หรือท่านสามารถที่จะเดินทางไปที่ประตูสี่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งเป็นจุดบริการประชาชน หนึ่ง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  นะคะซึ่งก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นรับในการที่จะแจ้งเบาะแสร้องเรียนร้องทุกข์ติชมและเสนอแนะเรื่องต่างๆด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง รวมถึงข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศและก็ระบบราชการด้วยค่ะ
นะครับเรื่องของข่าวสารการบ้านการเมืองผู้นำของประเทศไทยตอนนี้ ไม่มีใครเรตติ้งแล้วก็ฮอตที่สุดนะครับเท่ากับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ข่าวต่อไปนี้นะครับจับตาดูให้ดีเพราะว่าโลกโซเชียลมีเดียได้มีการแชร์ภาพนะครับคุณลุงคนหนึ่งหน้าตาเหมือนกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านผู้ชมดูภาพด้วยนะครับ <laughs> นี่นะคนใส่แว่นนั่นก็คือว่าตัวจริงแต่คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นสวมชุด <laughs> ชุดคนขับรถแท็กซี่นะครับปรากฏว่าข้อความที่มีการแชร์ออกมาบอกว่า ท่านปลอมตัวสวมชุดคนขับแท็กซี่เพื่อลงพื้นที่จริงหาข้อมูลจริงให้ตรงกับความต้องการของประชาชนคนไทยในการคืนความสุขให้กับประชาชนปรากฏว่าภาพที่แชร์อยู่ตรงนี้นะครับคนเห็นแล้วโอ้โหนะวิจารณ์กันใหญ่เลยบอกว่าเหมือนกันไม่มีผิดเลยนะครับเพียงแต่บอกว่าดูภูมิฐานดูใบหน้าสง่าราศีแตกต่างกันเท่านั้นเองก็มีการกดไลค์แชร์กันไปเยอะนะครับก็สร้างความฮือฮาอยู่ในขณะนี้เช่นกันนะครับก็สร้างรอยยิ้มมีความสุขกันบ้างนะครับอืม
อ่าค่ะก็มีข่าวเบาๆเกิดขึ้นกันบ้างนะคะแฝดคนละฝาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองค่ะขณะเดียวกันนะคะในส่วนเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องยังคงเดินหน้าจัดระเบียบนะคะประเภทต่างๆในส่วนของสังคมไทยอย่างต่อเนื่องค่ะอย่างเมื่อวานนี้นะคะก็มีการนำกำลังไปยึดคืนสวนป่าเจ็ดร้อยไร่นะคะซึ่งเอ่อเป็นสวนป่ายศวดีอยู่ที่บ้านห้วยลาดตำบลสารตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะซึ่งเดิมนั้นเป็นของท่านผู้หญิงยศวดีบุรณสำริดอัมพรไพศาลแต่ว่าท่านผู้หญิงยศวดีนั้นก็เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ทายาทเป็นผู้ครอบครองอยู่นะคะก็สั่งให้มีการรื้อถอนภายใน
อืมครับ อืม อืมครับ อืม อืม อืมครับ
สามสิบ วันเนื่องจากว่าศาลได้มีคำสั่งแล้วนะคะว่าจะต้องรื้อถอนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าภายใน สามสิบ วันไม่รื้อถอนนั้นทางเจ้าที่จะเข้ารื้อถอนต่อไปนอกจากนี้นะคะที่จังหวัดหนองบัวลำพูนั้นกำลังเจ้าที่นะคะยังได้ไปบุกตรวจยึดไม้เถื่อนได้ถึง หนึ่งพัน สี่ร้อยสอง แผ่นนะคะก็มีไม้ประดู่ไม้เต็งไม้พฤกษ์นะคะแล้วก็ไม้ท่อนมูลค่าถึงสองล้านบาทแล้วก็ยังมีที่ดินนะคะอยู่ถึงเก้าร้อยไร่ด้วยกันนะคะตรงนี้มีคนออกมารับว่าเป็นเจ้าของทั้งที่ดินแล้วก็เจ้าของไม้คือนางสาวตภาพางกอสง่าลักษณ์นะคะแต่ไม่มีเอกสารมายืนยันเจ้าที่ก็บอกว่าอย่างนี้ก็คงจะต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปนะคะอย่างน้อยที่สุดก็คือยึดไม้เอาไว้ตรวจสอบแล้วส่วนที่ดินนะคะก็จะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม นะครับมาดูข้อมูลข่าวสารเรื่องของแม่ชีเชอรี่ ที่ขับรถหรูยี่ห้อปอร์เช่แล้วก็ใช้กระเป๋า แบรนด์เนมนะครับหรูชื่อดังมากเลยภาพข่าวที่ภาพข่าวที่ปรากฏออกมานะครับนี่นะปรากฏว่าถูกแชร์ไปเยอะนะครับพฤติกรรมของแม่ชีเชอรี่แห่งวัดถ้ำขวัญเมืองอำเภอสวีจังหวัดชุมพร ที่มีการใช้กระเป๋าแต่ละใบแต่ละใบแตกต่างกันนะครับที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าขับรถสีขาวปอร์เช่ป้ายแดงด้วยปรากฏว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้มีพระวิจารณ์กันไปเยอะพระราชพิสารสุธีเจ้าคณะจังหวัดชุมพรฝ่ายธรรมยุทธ์ท่านก็บอกว่าทราบเรื่องนี้แล้วก็มีการแจ้งให้กับพระครูเมตตาธรรมจารีเจ้าวาดวัดนาศักในฐานะเจ้าคณะอำเภอสวีทราบแล้วก็ไปตรวจสอบรายละเอียดว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเรื่องนี้มันเป็นอย่างไรบ้างผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่นะครับไปสำรวจที่วัดถ้ำขวัญเมืองปรากฏว่าบรรยากาศของวัดนี้เงียบไม่มีคนเข้าออกแต่ประการใดพระสงฆ์แม่เถรเณรชีต่างๆนะครับก็ทำกิจวัตรประจำวันอยู่เท่านั้นตรวจสอบรอบๆก็ปรากฏว่าไม่พบรถหรูแต่ประการใดภาพที่ปรากฏออกมานี้นะครับก็ผู้สื่อข่าวก็พยายามหาเหมือนกันบอกว่ากระเป๋าหรือแม้กระทั่งรถหรูๆนี้มาอย่างไร ลูกพระวัดลูกลูกหนึ่งนะครับที่ขอสงวนนามก็บอกว่าแม่ชีเชอรี่คนนี้พื้นเพอยู่ที่ตลาดอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับเป็นคนมีฐานะดีเข้าข้างเศรษฐีญาติพี่น้องมีชื่อเสียงทั้งหน่วยงานราชการแล้วก็หน่วยงานอย่างอื่นด้วยบวชที่วัดถ้ำขวัญเมืองมาประมาณสักสิบกว่าวันแล้วแต่เป็นที่ไว้วางใจของท่านเจ้าวัดเป็นอย่างมากเลยมอบให้บริหารจัดการเงินทองทั้งหมดนะครับนี่สามารถจัดการได้เพียงคนเดียว ก่อนหน้านี้อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกามาเยอะผู้คนก็นับถือแต่ขณะเดียวกันนะครับพอกลับมาก็มาอยู่ตรงนี้นี่นะแต่ถ้าถือว่าการใช้ของดีๆก็ดีก็เป็นของส่วนตัวแต่รถหรูนั้นก็เป็นเรื่องของรถที่มีการซื้อหาโดยเจ้าของกิจการที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่เป็นเจ้าของบริษัทด้วยก็เอามาซื้อให้ก็ถวายวัดสุดท้ายก็แม่ชีก็เอามาครับเพราะฉะนั้นก็มีการประกาศเตือนจากผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาเหมือนกันเรื่องของการตักเตือนนะครับพระภิกษุสามเณรผู้มีมีศีลก็ดีแม่ชีก็ดีทำถูกต้องหรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะฆราวาสจะซื้ออะไรถวายพระถวายชีก็แล้วแต่นะครับต้องดูความเหมาะสมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรวันนี้นะครับคุณพีรศักดิ์หินเมืองเก่าก็มีการนำนะครับเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงซ้ำอีกทีว่าเป็นอย่างไรครับอืม
อืม อืมค่ะก็ตอนนี้นะคะผิดไม่ผิดไม่ทราบนะคะแต่พูดถึงเรื่องของความเหมาะสม
อืมครับ
ไม่ได้มองแม่ชีเลยฮะมองแต่กระเป๋าค่ะหลุยส์วิตตองลองชอมแล้วก็กุชชี่ทั้งนั้นเลยนะคะจนกระทั่งได้รับฉายาว่าแม่ชีแบรนด์เนมนะคะเอามาถึงเรื่องของนะคะท่านที่ต้องการที่จะได้
อืม อืมครับ
เอ็ม คอท Mini Speaker ไปนะคะสำหรับกิจกรรมตอบทุกโจทย์คนคอข่าวนะคะมาตอบคำถามกันค่ะวันนี้ถามว่าโปรตุเกสเข้ารอบบอลโลกสิบหกทีมสุดท้ายหรือไม่ถ้าเข้าเนี่ยนะคะท่านพิมพ์
ครับ
A แล้วก็ส่งมานะคะถ้าเกิดว่าไม่เข้ารอบสิบหกคนสุดท้ายท่านก็พิมพ์ B แล้วก็ส่งเข้ามานะคะที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะคะถ้าเกิดท่านส่งลงมาเข้ามาลำดับที่สามสิบมีโอกาสที่จะได้รับรางวัล เอ็ม คอท Mini Speaker นะคะหรือไม่ก็ลุ้นรางวัลใหญ่ประจำสัปดาห์นะคะจะเป็น เอ็ม คอท เอช ดี Box นะคะอีกสองท่านด้วยกันนะคะส่วนเมื่อวานนี้ที่ถามว่าเมสซี่ยิงกี่ประตูในเกมที่เอาชนะไนจีเรียคำตอบคือข้อ B นะคะสองประตูค่ะคุณรุ่งทิพย์กุลทินะคะเป็นผู้โชคดีได้รับ เอ็ม คอท Mini Speaker ไปค่ะ
อืมนะครับ หมดเวลาช่วงแรกสำหรับคุณพรพัฒน์กับผมนะครับเดี๋ยวดูกว่าต่อพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงคุยขโมงบ่ายสามโมงครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยเงินฝากประจำรุ่นใหญ่ไร้กังวลจากไทยพาณิชย์
คุยขโมงข่าวเช้า